สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้ร่วมพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดกับ ซี อี โอ ที่มากไปด้วยประสบการณ์ และเป็นแขกรับเชิญประจำของรายการเราด้วยครับ นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ วันนี้มีคำถามที่น่าสนใจมากจากสุภาพสตรีครับคุณหมอ
ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้ดิฉันกำลังศึกษาธุรกิจเครือข่ายอย่างจริงจัง
ค่ะ
เขาวงเล็บมาในอีเมลด้วยนะครับคุณหมอว่าจริงจังแบบหวังผลเลยนะแต่ว่าพอทำธุรกิจเข้าไปแล้วได้มีโอกาสศึกษาเนี่ยบางบริษัทเขาบอกว่ายอมรับว่าธุรกิจเครือข่ายมีหลายบริษัท
อืม
แต่ละบริษัทก็มีจุดดี มีจุดด้อยที่แตกต่างกันออกไป แต่บางบริษัทเนี่ยฮะพอเขาเข้าไปศึกษาเรื่องแผนการจ่ายผลตอบแทน เขาศึกษามาหลายบริษัทนะฮะท่าทาง เขาบอกว่าไปเจอบางบริษัทที่แผนการจ่ายผลตอบแทนเขียนว่าบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงการจ่ายผลประโยชน์ เช่นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์หรือการลดเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า พอได้ยินแบบนี้เห็นแบบนี้ปั๊บเขาก็เลยไม่มั่นใจแล้วบอกเอ๊ะอย่างนี้เท่ากับบริษัทเครือข่ายแบบเนี้ยเอาเปรียบหรือเปล่า แล้วมันถูกกฎหมายหรือเปล่าทำไมถึงจะมาเพิ่มเปอร์เซ็นต์และลดเปอร์เซ็นต์ได้โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเนี่ยครับ
เอออันนี้ขอต้องต้องขอเรียนเป็นความรู้นิดนึงนะคะว่าทุกๆธุรกิจขายตรงเนี่ยจะอยู่ในความดูแลจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบนะคะและมีพระราชบัญญัติที่ควบคุมกำกับหนึ่งพระราชบัญญัติสำหรับขายตรงเลยนะคะก็คือพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ
ครับ
อันนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าหากบริษัทขายตรงจะมีการเปลี่ยนแปลงแผนงานเพื่อผลตอบแทนแก่นักธุรกิจอิสระนะคะจะต้องมีการยื่นขออนุญาตจากทางสคบก่อน
ครับ ครับ
ถ้าสคบอนุมัติโดยดูทางสบสคบคงพิจารณาว่าจะทำให้เหมือนกับประชาชนหรือว่านักธุรกิจอิสระเสียเปรียบหรือเปล่าถ้าเขาไม่อนุมัติก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้
ครับ
อันนี้เรียนให้ท่านทราบนิดนึงนะคะ กับสองเนี่ยโดยหลักการเนี่ยนะคะอย่างอย่างในกิฟฟารีนเองเนี่ยเรารู้ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับ แต่การปรับทุกๆครั้งเนี่ยจะไม่เป็นการปรับให้นักธุรกิจได้เงินน้อยลง แต่จะเป็นการปรับวิธีการที่จะทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสทำงานได้ง่ายขึ้น
ครับ
แต่การปรับของเราเนี่ยเราจะแจ้งล่วงหน้าจริงๆเนี่ยเป็นปีนะคะ
ครับ
นะคะเอ่อทาง Giffarine เองเนี่ยจะมีการประชุมผู้บริหารระดับสูง
อืม
ตั้งแต่ Paradise ขึ้นไปเนี่ยในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมของทุกๆปี
ครับ
หากจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร แผนนี่เราไม่เคยเปลี่ยนนะคะ
อืม
มีแต่จะเพิ่มให้ได้รับเงินมากขึ้นแต่ถ้าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่เฉพาะโปรโมชั่นนะคะ
ครับ อะฮะ
นะคะอาจารย์การแข่งขันหรือโปรโมชั่นพวกนี้เนี่ยเราจะบอกเลยว่าเราจะมีใหม่ในปีหน้า
ครับ
ส่วนที่ยังมีตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม จะยังใช้ของเดิมไปก่อนนะคะปีหน้าเราถึงจะเปลี่ยน
ครับ
เราถือว่าเวลาเราจะทำอะไรเราต้องให้คนของเราเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวนะคะอาจารย์เอกนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะถือว่าที่ถามมาเนี่ยก็อาจจะแรงไปสักนิดนึงเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าบางทีนะธุรกิจเนี่ยเขาทำแผนเพราะเขาก็ต้องมีการวางแผนล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ครับ อืม
แล้วก็ต้องวางแผนว่าเราจะต้องทำเป้าหมายเท่านี้เราจะได้รางวัลอะไร บางทีครึ่งครึ่งกลางๆอย่างเงี้ยแล้วไปหยุดเขาเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้ผลประโยชน์ที่น้อยลงค่ะ
ครับ
นะคะ
พูดง่ายๆคือต้องเผื่อให้เขาได้เตรียมตัวแล้วก็ได้ปรับตัว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องมีการอธิบายเหตุผลกันพอสมควร
ค่ะ รวมถึงต้องขออนุญาตจากสคบด้วยนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นอยู่ดีๆจะบอกว่า อ่ะ ฉันนึกจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน นึกจะตัดเปอร์เซ็นต์ก็ตัดเนี่ย ต้องบอกว่าอันนี้ต้องบอกว่าขวัญกำลังใจของคนที่ทำธุรกิจก็อาจจะรู้สึกเสียไปด้วยนะครับ
ก็จริงๆพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรงเนี่ยนะคะเขาจะมีมาเนี่ยเพื่อคุ้มครองคนอยู่สามส่วนนะคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือผู้ประกอบการ
ครับ
นะคะ เจ้าของบริษัท ส่วนที่สองก็คือนักธุรกิจอิสระนะ หรือว่าที่เรียกวันนี้ว่านักธุรกิจเครือข่ายหรือสมาชิกหรืออะไรก็ตามแต่คือคนที่เอาสินค้าไปกระจายและคนที่สร้างทีมงาน และเขาก็จะคุ้มครองกลุ่มที่สามคือผู้บริโภคค่ะ ต้องบอกเลยว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้คุ้มครองผู้บริโภคหนักมากที่สุดนะคะท่านผู้ชมต้องทราบเลยว่าสินค้าที่ซื้อจากขายตรงเนี่ยถ้าไม่พอใจเนี่ยภายในเจ็ดวันเนี่ยเราจะเรียกเวลานี้ว่า
ครับ อืม
cooling off period
ครับ
เวลาให้พิจารณา เช่นตัดสินใจซื้อไปแล้วเนี่ยเครื่องฟอกอากาศแอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ สองหมื่น สามหมื่น แล้วกลับไปบ้าน แฟนรู้สึกว่าเออเราเสียดายตังค์อะซื้อมาทำไม เจ็ดวันเนี่ยคุณมีสิทธิ์เอาไปคืน ได้เงินคืนกลับมาได้
ครับ
นะคะ คุ้มครองผู้บริโภคมากจริงๆ ส่วนนักธุรกิจเครือข่ายเขาก็คุ้มครองในส่วนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณลองตัดสินใจอย่างที่พูดว่าศึกษามาแล้วหลายๆบริษัท
ครับ
ก็ลองดูบริษัทที่ดูแล้วทำงานไปแล้วเนี่ยจะทำให้เรามั่นคงทางจิตใจอะพูดนี้ก่อนเรายังไม่พูดเรื่องมั่นคงทางการเงินนะคะ
อืม ครับ
มั่นคงทางจิตใจให้มากที่สุดค่ะ
ครับ เปลี่ยนบ่อยเกินไปหรืออะไรแบบนี้ นักธุรกิจคนที่ถามมาเนี่ยแปลว่าศึกษามาอย่างละเอียดพอสมควรนะคุณหมอ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเขาก็อาจจะไม่
ก็เหมือนกับทำให้ชีวิตเขาขาดความมั่นคงนะคะค่ะ
อ่า ครับ ครับครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะดูว่าแผนการจ่ายผลตอบแทนคุณหมอเอาเบสิกเลยเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยเขาดูดูจากไหนครับคุณหมอแผนการจ่ายผลตอบแทน
อันดับแรกนะคะอย่าไปฟังคน motivate หรือพูด เพราะพูดได้ลดได้โน่นได้นี่เนี่ยเราต้องมาดูว่าในดูในแผนเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยเราทำได้ไหม
ครับ อ่า
ถ้ามันจะต้องลงทุนเราลงทุนไหวไหม
ครับ
เงินเท่านี้แล้วเพื่อนเราอ่ะคนเราเนี่ยเวลาจะไปขยายงานแรกๆก็ต้องเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะ
ครับ
ในสังคมของเราเนี่ยเงินจำนวนนี้มันมากไปหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามันโอเคเราไหวอ่ะนะคะ
ครับ
สินค้าเขาเป็นยังไงสินค้าเราชอบไหม สินค้าแล้วราคาของมันเนี่ยมันไหวพอที่จะทำให้คนซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำหรือเปล่า
ครับ
นะคะลองไปดูแล้วก็ไปศึกษาตลอดจนวิธีการที่เขาสอนให้เราทำงานเนี่ยลักษณะการสอนของบริษัท
ครับ
นะคะเป็นอะไรที่ต้องเรียกว่าถูกกับอุปนิสัยของเราหรือเปล่าด้วยค่ะ
อืมครับ นั่นก็เป็นองค์ประกอบที่ต้องเอามาผนวกเข้ากัน
ใช่ค่ะ
กับแผนการจ่ายผลตอบแทนนะครับ วันนี้ได้รับข้อมูลกันไปอย่างเต็มที่เลยทีเดียวและเอาไว้ไปประกอบใช้ในการทำธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ครั้งต่อไปคำถามของใครจะถูกนำมาออกอากาศต้องคอยติดตามชมกันนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้อย ต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ